สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงตอบโจทย์ประเทศไทยนะคะตอบโจทย์ประเทศไทยวันนี้เราตอบโจทย์สิ่งที่ไทย PBS นั้นถูกตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่สื่อมวลชนในฐานะที่เป็นสื่อสาธารณะถึงเนื้อหารายการที่นำเสนอในรายการตอบโจทย์ประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใน 5 ตอนในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะคะซึ่งการออกอากาศในวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเป็นตอนที่ 5 แต่ว่าไทย PBS ได้ตัดสินใจชะลอการออกอากาศของเทปรายการเรื่องนี้นำไปสู่เรื่องที่ถูกตั้งประเด็นคำถามทั้งการทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนการพิจารณาเนื้อหาต่างๆรวมถึงกระบวนการในการพิจารณาการตัดสินใจเนื้อหาที่จะออกอากาศในเรื่องนี้นะคะซึ่งในช่วงนี้เราจะคุยกับผู้อำนวยการขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยคุณสมชัย สุวรรณบรรณอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะถึงเรื่องของการชะลอการออกอากาศในตอนที่ 5 ที่เราพูดถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญในตอนนั้นเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ไทย PBS ได้ประกาศไปในตอนหัวค่ำว่าจะมีการออกอากาศเทปรายการนี้ตามปกติแต่สุดท้ายก่อนที่จะถึงเวลาออกอากาศจริงเนี่ยก็มีการพิจารณาในเรื่องนั้นเนี่ยต้องถามคุณสมชัยว่าเราพิจารณายังไงบ้างคะ
ครับคือสถานการณ์ในค่ำคืนวันศุกร์หลังจากที่มีการต่อรองเจรจากับกลุ่มที่มาเรียกร้องนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วก็หลังจากที่เราทำสกู๊ปออกรายการไปตอนช่วงข่าวค่ำตอนท้ายนี่นะครับจะชี้แจงว่าเหตุผลของการทำรายการนี้เพื่ออะไรแล้วก็จะมีวิธีการยังไงจะเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับโต้แย้งกับ อาจารย์สมศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับกลุ่มผู้ที่เรียกร้องก็ยังคง มีความ ไม่พอใจแล้วก็มีการส่งข้อมูลข่าวสารทางระบบมือถือและโซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อที่จะ เชื้อชวนคนเข้ามาอีกแล้วก็ มีผู้เรียกร้องบางคนบอกว่าจะนอนค้างที่สถานีเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าหนักใจแล้วก็สถานการณ์ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยบรรยากาศไม่สู้ดีมี ผู้ประท้วงบางคนก็ยืนยันที่อยากจะพบผู้บริหารนะครับ ในสถานการณ์เช่นนั้นเนี่ย รู้สึกจะบานปลายแล้วก็จะมีการเรียกคนเข้ามาเพิ่มเติมซึ่งจะทำให้สถานการณ์ค่อนข้างยุ่งยากมากขึ้น
ค่ะ
อย่าลืมนะครับผมเนี่ยสวมหมวก2ใบนะครับผมเป็น ในฐานะเป็นผู้บริหารเนี่ยก็เป็นทั้งผู้บริหารองค์การนะครับ หมวกใบหนึ่งก็เป็นผู้บริหารองค์การที่ต้องดูแล องค์การแห่งนี้ซึ่งเป็นทรัพย์สินของทางราชการ
ค่ะ
หมวกใบนั้นก็รวมถึงก็ดูแลทุกสุขแล้วก็สวัสดิภาพของพนักงานของเราทุกคนที่อยู่ที่ทำงานณวันนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้หมวกใบหนึ่งในฐานะผู้บริหารองค์การ หมวกอีกใบหนึ่งก็ในฐานะเป็น บรรณาธิการสูงสุดนะครับหรือหัวหน้ากองบรรณาธิการก็ว่าได้ของไทย PBS
ค่ะ
ที่จะต้องทำหน้าที่ของความเป็นสื่อสาธารณะที่มืออาชีพต้องยืนหยัดในความเป็นอิสระในการนำเสนอข้อมูล ข่าวสารทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ในช่วงจังหวะเวลาที่จะต้องตัดสินใจ ประมาณสัก3 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มว่าจะยุติปัญหานี้อย่างไรเพราะว่าผมได้คุยกับ กลุ่มตัวแทนของผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนของสำนักข่าวบางคนที่ลงไปพบปะพูดจาเจรจาต่อรองกับ ผู้ชุมนุมประท้วงแล้วก็รู้สึกว่าคงจะ ต้องพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าเพราะสื่อมวลชนเนี่ยไม่สมควรที่จะเป็นคู่ขัดแย้ง
ค่ะ
ในระหว่างที่มีความขัดแย้งในสังคมไม่ควรจะเพิ่มตัวขัดแย้งเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าในฐานะที่เป็นผู้บริหารองค์การที่ต้องดูแลทุกสุขดูแลทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยผมตัดสินใจที่จะ ไม่เผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมประท้วงแล้วก็ให้มีการชะลอของการออกอากาศเทปตอบโจทย์ตอน
ค่ะ
5 นี้ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งต้อง คือในฐานะที่เคยทำข่าวมาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับและเคยเป็นผู้บริหารหรือว่าบรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวเนี่ย มีข้อคติเตือนใจอยู่ตลอดเวลาว่าในฐานะที่เป็นคุณเป็นผู้บริหารเนี่ยไม่มีข่าวใดที่สำคัญกว่า สวัสดิภาพและความปลอดภัยของพนักงานของคุณอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องพิจารณาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงได้ตัดสินใจที่จะชะลอไม่ได้ยุติไม่ได้เลิกตามที่มีออกมาในสื่อชะลอไว้เพื่อที่จะ
ค่ะ
หลบเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันแล้วก็มาทบทวนพิจารณาและสืบเนื่องมาจากไทย
ค่ะ
PBS เนี่ยมีกลไกอันหนึ่งที่สามารถที่จะเป็นตัวที่จะพิจารณาให้มีความรอบด้านในกรณีที่มีประชาชนผู้ชมผู้ฟังเนี่ยมาร้องเรียนปัญหาที่คาดคิดว่ามันอาจจะไปขัดแย้งต่อกรอบจริยธรรมของความเป็นสื่อมวลชนสาธารณะเนี่ยก็ใช้กลไกนี้นะครับแล้วนำเรื่องนี้เนี่ยให้เข้าสู่การที่ประชุมของอนุกรรมการรับและพิจารณาเรื่องร้องเรียนจากผู้ชมผู้ฟังครับ
การพิจารณามีคนตั้งคำถามว่าอันนี้เป็นเทปรายการทางสถานีก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ชมนั้นติดตามรายการใน5ตอนนี้การที่เราคาดถึงสถานการณ์ที่ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนอยู่แล้วเนี่ยค่ะการคาดถึงสถานการณ์ว่าอาจจะมีความอ่อนไหวหรือว่านำมาสู่การแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายจนมีผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นที่สถานีแบบนี้เนี่ยภาพนั้นผอ.ได้คิดเอาไว้ก่อนแล้วก็พิจารณาไว้ก่อนไหมคะว่าถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้แล้วจะตัดสินใจอย่างไรอะค่ะ
ได้มีการทบทวนได้มีการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับถ้าหากว่าเรา สนใจหรือจะต้องการที่จะทำประเด็นที่มีเรียกประเด็นร้อนนี่นะครับก็ต้องพิจารณาว่าจะดำเนินการให้เหมาะสมอย่างไรนะครับเพื่อสร้างภาพที่สมดุลนะครับแล้วก็ให้เกิดเป็นเวทีกลางให้เกิดความคิดที่แตกต่างหลากหลายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณปวีณาสังเกตนะครับหลังตั้งแต่พอเลือกตั้งผู้ว่ากทมจบแล้วเนี่ย สถานการณ์ก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ความแตกแยกทางการเมืองนะครับก็กลับเข้าสู่ ความตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการความพยายามที่จะผลักดันพระราชกำหนด นิรโทษกรรม ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องหลายเรื่องนะครับทั้งพระราชกำหนดด้วยการความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยกระแสความขัดแย้งในสังคมที่แตกแยกเป็นสองฝ่ายเนี่ยก็จะทวีความรุนแรงมากขึ้น และส่วนหนึ่งของที่เป็นตัวปัจจัยที่ให้เกิดความรู้สึกคับข้องหมองใจของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรื่องของการที่ มีพระราชบัญญัติมาตรา 112 ที่ว่านี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นหนึ่งเพราะว่าประเด็นเรื่องมาตรา 112 เนี่ยเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาก แต่ว่า มีทั้งถกเถียงกันบนดิน และไปถกเถียงกันใต้ดิน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้การที่ปล่อยให้มีการถกเถียงเรื่องประเด็นว่าควรจะปฏิรูป ควรจะแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติ 112 นี้หรือไม่เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่กำลัง ทำร้ายหรือทำลายสถาบันสูงสุดของประเทศชาติ ที่ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยควรจะต้องพยายามที่จะรักษาเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นวัฒนธรรม
อืมค่ะ
แล้วก็เป็น ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับ เป็นสถาบันที่คู่บ้านคู่เมือง
ค่ะ
ไม่ควรที่จะให้มีการไปพูดไปขยายวงในที่ลับที่มืดนะครับควรที่คนที่ขัดข้องหมองใจเกี่ยวกับมาตรานี้เนี่ยน่าจะเปิดโอกาสให้เขามาพูดมาชี้แจงเหตุผลของเขาได้ในที่สว่าง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะลดการขยายวงนะครับ การให้ข้อมูลที่ผิดพลาดที่กำลังดำเนินอยู่ในใต้ดิน หรือในโลกไซเบอร์ หรือแม้กระทั่งไปพูดกันในต่างประเทศ ซึ่งเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราน่าจะพูดกันในประเทศไทย
ค่ะ
ไม่ควรจะนำเรื่องราวประเภทนี้ไปพูดในต่างประเทศทำให้เสียชื่อเสียง แล้วก็ บุคคลที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยนะครับสถาบันไม่สามารถที่จะปกป้องตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วง
ค่ะ
ถ้าหากเราต้องการที่จะทำรงไว้แล้วปกป้องรักษาสถาบันให้ยั่งยืนต่อไปเนี่ยควรจะมีพื้นที่ให้มีการพูดคุยกันโต้เถียงกัน
ค่ะ
ในที่สว่าง อันนี้ก็เป็นความพยายามที่ไทย
ค่ะ
PBS เนี่ยต้องการที่จะ นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาพูดคุยกัน เพราะว่าความเป็นสื่อนะครับ
ค่ะ
สื่อสาธารณะเนี่ยต้องพยายามที่จะหาวิธีการที่จะให้สังคมเนี่ยออกจากความขัดแย้งให้ได้โดยสันติวิธีครับ
ค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ไทย PBS ได้นำเสนอเนื้อหา 5 ตอนในรายการตอบโจทย์ประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการสัมภาษณ์มุมมองของบุคคลหลายๆท่านที่มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการเนี่ยผอ.คิดว่าคนดู 5 ตอนนี้จบแล้วเนี่ยซึ่งตอนที่ 5 ที่เราออกอากาศอยู่เนี่ยยังไม่ได้รับชม ถ้าดูทั้ง 5 ตอนนี้แล้วเนี่ยอยากจะให้คนดูได้อะไรคะ
ต้องดูให้ครบ 5 ตอน แล้วจะเข้าใจวัตถุประสงค์อย่างที่ผมกล่าวไว้เมื่อครู่นี้ว่า
ค่ะ
ปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องมาตรา 112 แล้วก็มีการใช้มาตรา 112 เนี่ยไปเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของหลายๆกลุ่ม
ค่ะ
ซึ่งการใช้ประโยชน์จากมาตรา 112 เนี่ยเป็นการทำลายสถาบันที่เราจะต้องพยายามปกปักรักษาไว้ผมจึงคิดว่าในฐานะที่เราเป็นสื่อเนี่ยน่าจะมีพื้นที่ให้เกิดความหลากหลาย
ค่ะ
ให้คนได้พูดแล้วก็พูดจากันแล้วก็หาวิธีที่จะ เขาเรียกว่า หาช่องทางที่จะแก้ไขหรือหาทางออก
ค่ะ
ให้กับสังคม
ค่ะก็มีคำถามถึงการทำหน้าที่ของไทย PBS ในฐานะที่เป็นสื่อสาธารณะเนี่ยนะคะว่าการนำเสนอเนื้อหาหรือว่าประเด็นที่เรียกว่าเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวอย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยในการทำหน้าที่สื่อมวลชนไทย PBS มีหลักการในการพิจารณาเนื้อหาอย่างไรบ้างคะ
เราจะต้องพิจารณาเนื้อหาแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ เปิดเผยตัวกันนะครับแล้วก็ให้พื้นที่ที่คนที่มีความคิดเห็นแตกต่างหลากหลายมาได้มีโอกาสได้พูดแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเรื่องการใช้ภาษาซึ่งเราพยายามตรวจสอบอยู่มากพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้เปิดโอกาสลักษณะเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าไทย
ค่ะ
PBS เป็นสถานีช่องแรกที่ตัดสินใจทำนะครับเพื่อที่
ค่ะ
ในระยะยาวแล้วเนี่ยผมคิดว่าสามารถที่จะหาทางออกให้กับสังคมได้ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือความตั้งใจของสถานีของไทย PBS นะคะที่จะนำเสนอเนื้อหาต่างๆในแง่มุมที่รอบด้านเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เกิดความเข้าใจร่วมกันด้วยนะคะและสำหรับเทปรายการตอนที่ 5 สถาบันพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นตอนนี้ทางคณะอนุกรรมการก็ได้พิจารณาแล้วนะคะว่าเนื้อหานี้ก็มีความเหมาะสมที่จะออกอากาศได้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะที่จะได้ติดตามเนื้อหาในตอนนี้แล้วก็ไทย PBS ยังคงยืนยันในการทำหน้าที่สื่อสาธารณะที่เปิดกว้างทุกความคิดเห็นทุกเสียงนะคะรวมไปถึงเรายังคงเป็นเวทีที่จะนำเสนอข้อมูลต่างๆอย่างรอบด้านนะคะในช่วงนี้เชิญติดตามเทปรายการตอบโจทย์ประเทศไทยในตอนที่ 5 นะคะในหัวข้อที่ชื่อว่าพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญค่ะ